แล้วเราเป็นไงบ้างคะ คิดถึงพี่ไหม
ไม่คิดถึง
เดี๋ยวพี่จะไปเล่นอำนาจเจริญอยู่หาสาวให้พี่ด้วยนะครับ งามงามแล้วก็โสดไหม เอาคนนุ่มเอา
มีดอก
เฮ้ยเอาคนนุ่มผู้เบาไง
มีเจนสวนคนเดียว
โอ้
A few moments later.
เย็ดโดมาแล้วว่ะ เฮ้ยไอดีน้องพี่นี่มันจนขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย
เดี๋ยวเรายังไงต่อ
พี่ต้องเติมเพชรให้หน่อยละอย่างเงี้ยมันจนเกิน
เว้ยอยากอายว่ะ
ดูครับดู กี่บาทอ่ะคิดว่าทานี่จากบาท
เอ้า ถ้าก็เสียตังค์หมอ
ใช่เนี่ยคิดว่าท่านี้กี่บาท
สัก300มั้ง
5,000 บาท สี่ท่านี้5,000หมดเลยอันนี้ก็5,000คือบอกเลยว่าวงการ Free Fire เนี่ยเข้ามาแล้วมันจะเป็นสายเติมนะพี่ว่าสายฟรีนี่ น้อยคนนะครับ
เจนไงสายฟรี
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แบบถ้าคนดูแบบกดไลค์เยอะๆนะครับ EP หน้าพี่จะเติมเพชรเข้าไอดีน้องเจนสัก10,000เพชรนะครับคนดูกดไลค์กันเยอะๆนะครับแล้วก็ท่าใหม่เนี่ย นี่อันนี้500 500ให้นะ500ไม่แพงมาก
มันก็ไม่ต่างกันนะ5,000กับ500
อ๋อมันก็บางมันแรงไงมันหายากมันแพงอะไรอย่างเงี้ยไหม
แล้วมันเก่งขึ้นไหม
ไม่ <laughs> ถ้าไม่ได้ทำให้เก่งขึ้นนะครับอยู่ที่ฝีมือคนเล่นล้วน
เจนนี่ไงไม่มีอะไรแต่เล่นเก่งเด้อจะบอก
ๆเย้
อู้เจนอยากอายโตเจนวะ
ไม่ต้องอยากอายครับสายฟรีไม่ต้องอาย สายฟรีสายเติมเล่นด้วยกันได้หมด
ต้องเลือกปืนน้ำตี
แมนให้เจนลองเปิดไหมบอกคนในทีมดูสู้ๆนะคะเปิดดู
ตรงไหนเปิดตรงไหนอ๋อ คนอื่นก็ได้ยินเหรอ
ใช่สู้ๆนะคะวันนี้
สู้ๆนะคะ กินหมดเหรอ
มาบอก เฮ้ย
แค่ได้ยินเสียงก็สู้ตายแล้ว สู้จนตาย
เรื่องเบอร์สี่เปิดไปในเกมนี่ แค่ได้ยินเสียงก็สู้ตายแล้วเจน น้องเจนเปิด
เหรอ
เปิดไปในเกมบอกกับมันเลยกับเบอร์สี่
เฮ้ยเราต้องยิงใครอ่ะ
รีบตายทำไมวะ เพื่อน
เอาดิ เอาเลยเจนเอาเลยว่าพาน้องสาวเดี๋ยวพี่พาสาวยันคนนะครับ
เพิ่งตายกันนี่โว้
เฮ้ยใครยิงอ่ะ เอ้าพี่แปมจะตายแล้วเนี่ย
ไม่พี่ตายแล้วพันยา นายชุบแล้วด้วยบอกเบอร์ซี่ไม่ชุบด้วย
A few moments later.
เจน
เบอร์สี่สู้ๆนะคะ
เออ
แตกหนึ่ง แตกสองสวยพี่สวย
ไอ้ถึงลุ่มวะ
ไม่บอกนี่วะ แตกสาม
พูดแล้ว
แตกสี่
เจนชมมันพี่เบอร์สี่เก่งมากๆเลยค่ะ
สวยพี่สวยดิโอ้ไม่พูดเลย
เอา พี่เบอร์สี่เก่งมากๆเลยค่ะ
พี่เบอร์สี่เก่งมากๆเลย
โอ้โหสุดยอดแล้วกูเล่นตายอะไรเงี้ย เดี๋ยวจะเอาที่หนึ่งให้ดู
เชด
เฮ้ยน้องเจนบอกกับบอกเบอร์สี่เลย ไอ้มันเปิดไม่ได้เกมมาได้วะ
ทำไมเปิดไม่ได้อ่ะ เจนว่าในเห็นอย่างอยู่เอา
เอาตายหรอ ไม่เป็นไรเพื่อนจะแบกไง
พี่แปมตายเหรอ
แตกหนึ่ง
เขา เล่นมั่วด้วยเนี่ย
นี่แป๋มวัดดวงแบกครับ เป็นไง
อายว่ะ
ผมมาขนาดนี้อายมาสั้น
พี่เบอร์สี่มาคนเดียวเหรอ
พี่เบอร์สี่มาคนเดียวเหรอ
เบอร์สี่แม่งยิงกับสาวอะครับ
เขาไม่ตอบอ่ะ
เขาไม่ตอบอ่ะ
เราต้องยิงใครอ่ะ
ลวงสอง ยิงอีกทีมหนึ่งอ่ะมันจะมาทีมละสี่อันนี้เป็นหมด 4v4
ผมมาคนเดียวครับ
เฮ้ยเขาตอบแล้วผมมาคนเดียวน้องเจนตอบไปว่าเกมหน้าพี่เล่นกับหนูไหมอย่างเงี้ย
กะจะลงแรง แต่มาเล่นธรรมดาก่อน วอร์มก่อน
เกมหน้าหนูเล่นด้วยได้ไหมถาม
เกมหน้าหนูเล่นด้วยได้ไหม
เกมหน้าหนูเล่นด้วยได้ไหม
พี่กากนะ
พี่เก่งแล้วสำหรับหนูอะต่อไป
ดูดีมีหมัดมีเหมือดโอ้น่าจะเล่นสุดยอดแล้ว
อะไรนะ
เติมอย่างเดียวเปล่าเนี่ย
อ้าวมันแซะพี่ว่ะบอกก็ไม่รู้ว่าด้วยพี่ก็เล่นเก่งสำหรับหนูแล้วอย่างเงี้ย
พี่เล่นไม่เก่งหรอกพี่เล่นกาก
โอ้ยพี่ก็เล่นเก่งสำหรับแหละ
โอ้ยพี่ก็เล่นเก่ง
เออ จะไปตายวงทำไมอะ
พี่ไม่เล่น พี่ไม่ได้เล่นโทรศัพท์นะพี่เล่นคอม
เบียดเดา
พี่เบอร์สี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่เบอร์สี่ชื่ออะไรอ่ะ
พี่ชื่อต้อมครับ อย่ามาอย่ามาตายนะ
เดี๋ยวนี้ พูดแล้วอย่าบัด
มันดักนะ
พี่ต้องช่วยหนูนะพี่ป้อม
พี่ต้องช่วยหนูนะพี่ป้อง
เออ
เออ
ตัวกูยังไม่รอดเลยเพื่อน
อุ้ยเฮ้ยระเบิด ล่วง เฮ้ย โอเคเกมบั๊กครับแม่งตายหมดแต่ไม่มีคนตาย
พี่ต้อมพี่ต้อม
พี่ต้อมหนูเจนนะโสดอย่างเงี้ย
ป้าวะพี่แปม
เออยิน
ถามเขาไหมว่าเขามีแฟนยัง
เออถามเลยถามเลยเออถามเลยถามเลย
มันจะดีเหรอ
ดีเขามาปั่นเขาไงเขามาปั่นเขา
พี่โหดไหมพี่โหดไหมน้องพี่โหดไหม
เออถามพี่คนหน่อยพี่คนไหมได้แล้ว
โหดโหด พี่ต้อมมีแฟนยัง พี่ต้อมมีแฟนยัง
มึงถามทำไม
<laughs> ทำให้ทำให้ทำให้
แก
เราเป็นเพื่อนกันในเกมเราเป็นเพื่อนไม่ต้องเวนเฟิร์น
เยส เอา
ยังเขาตอบว่ายัง
เราเป็นเพื่อนเราเป็นเพื่อนกันบอก เอ้าทำไงอ่ะ
เขาบอก
ทำไม
ว่ายัง
ไม่เขาบอกว่าอะไรนี่แหละเพื่อนๆนี่แหละ
แตก
ปวดตรงไหนอ่ะ
มันเตือนไม่ได้แล้วจบเกมแล้วมันจบเกมแล้ว
ไอ้เชี่ยนี้ได้ไงวะ
อ้าวอ้าวอ้าว คนมันเก่งก็เลยจะได้เป็นเรื่องปกตินะครับ10 คิวอ่ะ
หาที่ตัวเดียวอีกส่วนตีน
ไอ้ส้นตีนไอ้ส้นตีน
เขาว่าอายเนี่ยเขาแม่งมาอายยับเลยเกมเนี่ย
A few moments later.
ก็นะครับผมถ้าใคร ถ้าคนดูชอบก็กดไลค์เยอะๆนะครับเดี๋ยว EP หน้าพี่จะมาปั้น ID น้องเจนนะครับผมจากสายฟรีจะกลายเป็นสายเติมเลยนะครับ จบๆครับผม กดแล้วก็จะได้แบบหอมแก้มน้อง
เดีย
ใครที่คลิปไม่แจ้งเตือนบ้างครับผมมีวิธีมาแก้ให้พี่ๆทุกคนกดยกเลิกติดตามแล้วกดติดตามใหม่จากนั้นเลือกเป็นทั้งหมดแค่นี้คลิปก็จะแจ้งเตือนแล้วขอบคุณมากๆนะครับ